วันนี้ก็มาโปรดโยมอีกท่านหนึ่ง วันนี้ก็มาใน กรุงเทพมหานคร นิยมอยู่กับใครนะ
อยู่กับแฟนครับ
อยู่กับแฟน แฟนทำอะไรตอนนี้
ล้างจานทั่วไปแหละครับ
อ๋อล้างจานเหรอ แล้วแฟนทำงานทุกวันไหม
ทำทุกวันครับ
ทุกวัน วันประมาณเท่าไหร่ที่แฟนทำฮะ
วันละร้อยละบาทครับ วันละร้อยละบาท
ร้อยละบาทคืออะไร อ๋อร้อยกว่าบาท
ร้อยละบาท ครับ
อ๋อก็มันก็ไปช่วยล้างถ้วยล้างชาม
ใช่ครับ
เขาให้แค่ร้อยกว่าบาท
ครับ
ก็ไปเต็มวันไหมหรือครึ่งวันหรือไงไปไป
เป็นตอนไป ตีหนึ่งกับตีห้าครับ
อ๋อตีหนึ่งตีห้าก็สมควรถ้างั้น นี่คือบ้านโยมเหรอ
ใช่ครับ
ขอดูนิดนึงนะนั่นรูปใคร
รูปพ่อกับรูปพี่สาวครับ
อ๋อ นอนอยู่ข้างในนี่เนาะ
ใช่ครับ
เวลาหน้าร้อนร้อนไหมเนี่ย
ร้อนครับ
ร้อนนะ เอาเก้าอี้มาเดี๋ยวจะมานั่งนี่เดี๋ยวจะถามอะไรก่อน วางไว้ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวโยมเลื่อนอีกนิดถึงจะได้เห็นนะเออ แล้วขาเป็นไรเหรอเนี่ย
ตกบนเรือครับ
ฮะ
ตกบนเรือ
ตกอะไรนะ
ตกบนเรือครับ
ตกบนเรือ ไปทำอะไรบนเรือ
ทำงานครับ
งานอะไรบนเรือ
งานพวกพวก งานปูนงานพวกปุ๋ยพวกอะไรล่ะครับ
บนเรือเหรอ
ครับ
มีงานปูนเหรอ
มีครับ คิดว่าบนเรือลำใหญ่ๆแหละครับ
อ๋อ เอาไปเลือกสินค้า
ใช่ครับ
เงินดีไหมตอนนั้น
ก็โอเคใช้ได้อยู่ครับ
แล้วเหลือไหมเงิน
ไม่เหลือ
แล้วเวลาตกมาแล้วเป็นไง
ก็
ตกตกจากเรือ
ครับ
ตกไปโดนอะไร
โดนเหล็กครับ
ไปตกยังไงไหนลงลงไล่ฟัง
คือ เราทำงานอยู่ก็พลาดหัน ถอยหลังอะครับมันพลาดเสียหลัก เลยพลิกข้างหลังโดนนี่เลย
แล้วตอนนั้นอยู่ความสูงเท่าไหร่
ผมไม่ประมาณไม่กี่เซนหรอกครับ
ฮะ
ประมาณไม่กี่เซนหรอกแค่ขอบเรือครับ ขอบเรือใหญ่ ความสูงแค่นั้นแหละครับ
แล้วทีนี้
มันเลยพลาดพลาดเนี่ย ไอ้เสียหลักข้างหลังอะ
อ๋อแล้วไปโดนอะไร
โดนเหล็กครับ
นั่นแหละไปถูกจุดไหน
จุดตรงพอกพอดีครับ
อ๋อจุด จุดสำคัญเลยเหรอสะโพก
ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้
ทีนี้ผมไปไหนไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วหมอเขาว่าไง
หมอไม่ได้ไปหาหมอครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็คนที่เขาจะพาไปเขาหนีไปแล้วครับ คนที่ว่ารับผิดชอบเขาไปแล้วครับ
เขาหนีเราก็ต้องหาคนอื่นพาไปสิ
ผมก็รอพวก
ไม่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 นานแค่ไหนแล้วที่พูดมัน
ประมาณสี่ปีครับ
ไม่น่าปล่อยล่วงเลยขนาดนี้ แล้วเคยเอ็กซเรย์ยัง
ยังเลยครับ
ตกลงยังยังไม่หาหมอเลย
ครับ
โอ้ ชีวิตอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ อ๋อ ชีวิต โดนตัดสิทธิ์ทุกอย่างไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจากนี้ก็ต้องไปลอง ลองไปเอ็กซเรย์ดูก่อนว่ามันอยู่ในสภาพกระดูก ยังไงก่อน ขาลีบไหม
รีบครับ
ลุกขึ้นยืนได้ไหม
ได้ครับ
และเดิน
เดินไม่ได้ครับ
ก้าวไม่ออก
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อมันไม่มีไม่มีแรง
คือว่า เสียทรงเดินนะครับ
แล้วเคยให้หมอนวดไหมหมอเส้น
เคยอยู่ครับ
หมอกระดูกมาจัดมีไหมแถวบ้านเราเนี่ยมีใครมาดึงไหม
อืม มันมีแค่หมอนวดที่ว่านวดขาตามบ้านธรรมดาทั่วๆไปครับ
จริงๆอย่ามองข้ามนะในโรงค่ายมวยเนี่ย เขาจะมีหมอแต่ละแต่ค่ายเก่งบางทีกระดูกนักมวยหลุดหลุดอะไรเขาจับใส่ได้แป๊บเดียวเอง คนที่คนที่ไม่รู้พอไปโรงพยาบาลก็เรื่องใหญ่ก็มี แต่พอพอเป็นคนรู้ว่าเขาจับใส่ เห็นบางทีคลิปบางคนมีขาบิดๆนะเห็นเขาทำเราก็งงว่าทำไมก็ เข้าล็อกได้ดึง มันผิดรูปไปนะ แต่ถ้าเป็นหมอจะต้อง เออผ่าหรือแบบไหนเนี่ยก็สุดแล้วแต่ถ้าเรื่องกระดูกอาตมายังเชื่อ เชื่อในตามแผนบ้านบางคนตกต้นไม้กระดูกหักกระดูกแตกกระดูกอะไร เขามีการ มีวิชาเขาอยู่นะ นี่ยังยังไม่เคยลองเนาะ
ยังเลยครับ
โยมว่ากระดูกโยมยังดีอยู่ไหม คิดว่ากระดูก
ยังดีอยู่ครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนมาก
มันอาจจะพลิกไปอีกเส้นหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ
ผมก็ไม่รู้เลยครับ
แล้วเคยมีใครมากระตุกไหมกระตุกขาดัด
ไม่มีเลยครับ
ไม่แถวนี้ ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
ลองให้หมอที่เขาจัดพวกหมอหมอบ้าน หมอนวดที่เขาดึงกระดูกเป็น ตามค่ายมวยจะมาก็ยังเชื่อถ้ากระดูกไม่หักไม่แตก มีสิทธิ์เขาดึงได้เขาเรียกล็อกมัน ล็อกมันออกจากตำแหน่งเคลื่อน เส้นผมบางภูเขาก็ได้นะแต่มาว่า ถ้ามันยังไม่รีบ มันก็ไม่ปวดด้วยใช่ไหม
ก็เวลานั่งนานๆจัด ก็ปวดเลยอยู่ครับ
ไปทำอะไรกันมาหนุ่มๆ ไปทำลายสัตว์บ่อยเปล่าทรมานสัตว์หรือเปล่านะ
ปวดมากก็แค่ตกปลาแล้วตกปลาหมึกครับ
อ๋อตกปลาหมึก
ครับ
ปลาหมึกตกยังไงล่ะ
ใช้เบ็ดตกครับ
อ๋อ ได้เยอะไหม
ก็ไม่ค่อยได้เยอะแล้วครับ
ไม่ได้ไม่เยอะเป็นขนาดนี้นะ แต่ได้เยอะสงสัยคานเลยล่ะ <laughs> ตะกุยเลยล่ะ หลอกถามอ่ะเนี่ย เออ เอาเอาไหนๆก็เจอแล้ว แล้ว นึกถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมไหม
นึกถึงเลยครับ
เคยบวชหรือยัง
เคยบวชแล้วครับ
นานไหม
นานแล้วครับ
ไม่บวชนานไหม
นานครับ
กี่พรรษา
ก็ หลายพรรษาแล้วครับ
อ๋อแล้วไม่มีวิชามาเลยบวช
<laughs>
สวดอะไรได้บ้างตอนบวช
บวชได้มั่งไม่ได้มั่งครับ ตอนที่ว่าพ่อเคยบวชเป็นเจ้าอาวาสเขาสอนให้แต่ผมไม่ค่อยได้สนใจ
เดี๋ยวพูดมาเจ้าอะไรนะ
หลวงพ่อผมอ่ะ
เจ้าอะไร
ก่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่
พูดหน่อยที่เจ้าอะไรนะ
เจ้าอาวาสครับ
ฟังแล้ว ทำไมอยากจะเดินหนีเจ้าอารวาส เจ้าอาวาสไปอารวาสอะไรหรอ หาเรื่องคนเลยเจ้าอารวาส สมควรโดนตัดสิทธิ์อย่างเงี้ยสมควรแล้วเจ้าอารวาส เดี๋ยวลอง ลองไปดูไปหาหมอดูเดี๋ยวจะมาไว้เงิน แฟนโยมทำงานได้เดือนวันละร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
แค่แค่พอกินแต่ไม่พอใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่มีกินแต่ไม่มีใช้ แล้วแฟนไปไหนแล้ว
ไป ล้างจานอยู่ครับ
อ่า เอาไหนบอกตีหนึ่งถึงถึงตีห้า
ตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วครับ คือว่าตอนตีตีหนึ่งถึงตีห้าเนี่ยคือกลางเป็นคืนแต่ตอนเนี้ยเขาไปทำงานอยู่ครับ
คนละที่กันนะ
คนละที่ครับ
อ๋อทำสองจ็อบเลย
ใช่ครับ
รวยแล้วสิ่งนี้ แล้ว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 ได้เท่าไหร่ทำช่วงภาคกลางวัน
ก็เราเราเขาก็จ้างแค่ร้อยละบาทเหมือนกันครับ
ภาษามันร้อยละบาทเหมือนกัน จะอารวัต <laughs> โอ้ อ๋อ ตกตกมาก็เลยมีอาการเปลี่ยนไปทาง โคนลิ้นการออกเสียง ไปประสาทอ๋อ แล้วแฟนโยมพักตอนไหนถ้าไปตอนดึกทุกวันนี้จึงทำสองกะไหม
ใช่ครับ
นะ ตกลงใครให้กำลังใจใครกันสองคนถามตรง
ก็ทั้งคู่เลยครับ
ๆเดี๋ยวแล้วโยมให้ให้กำลังใจแฟนว่าไงไหนลองพูดให้ฟังหน่อยเอาหวานๆเลยเอา ลองพูด
ก็ ให้ทำงานเก่งๆให้ ผม <laughs> ไม่ถูก
พูดที่ไงพูดหวานไม่เป็นงั้นจะกินของหวานได้ไงเนาะ
ผมก็ไม่เคยพูดเหมือนกันนะครับ
ถ้าพูดตามเนี่ยเอาเอาว่าพูดแล้วจนว่าเขาไม่หนีโยมไปตอนนี้ยังอยู่โยมได้นะว่า โยมก็มัดใจเขาอยู่
ก็ เขาไม่ทิ้งผมไปผมก็ดีใจแล้วครับ
จริงเวลายามทุกข์เนี่ยถ้าไม่ทิ้งกันเนี่ยถือว่า ก็เป็นคนที่ที่เขาจะดูแลเรา บางทีความรักมันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้เหลือความสงสารเหลือความเข้าใจเหลือ ความเห็นใจ หรือก็อาจจะมีความดีอยู่บ้างตอนที่โยมยังแข็งแรงอยู่ดีๆอยู่เขายังนึกถึงโยมบ้าง
ใช่ครับ
มีมีอะไรเป็นเป็นความดีบ้างชีวิตโยมที่ทำให้กับภรรยาในบอกหน่อย
ก็ อยู่เขาใกล้เคียงเขาไม่ทิ้งเขาไปแหละครับ ซื่อตรงและซื่อสัตย์กับเขาตลอดครับ
ตอนโยมที่อยู่ดีๆแต่งงานกันมาอยู่เขามานานไหมก่อนที่จะจะเป็นอย่างนี้
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีตอนนั้น
ตอนที่ผมเป็นตอนนี้ประมาณสี่ปีตอนที่ผมได้เขาใหม่ๆก็ สิบกว่าปีแล้วครับ
และตอนนั้นเขาทำงานไหมหรือว่าไม่ได้ทำงาน
ทำงานครับ
ตอนที่โยมดีอยู่เขาเขาก็ทำงานเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเขาบ่นอะไรไหม
ไม่บ่นเลยครับ เขาก็แค่ธรรมดาธรรมดาละครับ เขาบอกว่ากินข้าวเยอะๆอย่าไปคิดมาก
เหรอ
ครับ
ให้โยมกินข้าวเยอะๆ
ใช่ครับ
เขาเขาเขาโยมเป็นเบาหวานนะรู้ป่ะ <laughs> กินข้าวเยอะๆนี่เป็นเบาหวาน <laughs> บอก ได้เป็นเบาหวานนั่นนะ <laughs> บอกว่ากินข้าวพอสมควร กินข้าวเยอะเป็นเบาหวานอายุมากมันเป็นแป้งเป็นน้ำตาล อ่ะงั้นเดี๋ยว แล้ว ถ้ามีเงินจะจะไปหาหมอไหม
ไปครับ
แล้วจะบอกหมอว่าไง หมออรวัตมันบอกไหม
ลุงก็พาคนให้เขาคนอื่นเขาพาไปครับ
ไหนจะมาดูทรงหน่อยลุกขึ้นยังไงเนี่ยไหนลองดู ขอดูทรงหน่อย แล้วเวลาเดินเดินยังไง
ต้องใช้ไม้เท้าเดินครับ
ไหนลองหันหลังดูดิ จะมาขอดูกระดูกหน่อยนะ อ๋อนี่เป็นรอยอยู่นี่ นี่รอยย่นอยู่นี่เดี๋ยวโยมพลิกอีกนิดนึง อ๋อกระดูกเคลื่อนแน่นอน กระดูก ไม่เท่ากันนี่โป นี่กระดูกโป ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ก็โดน
นี่เป็นสะโพกครับ
โพก อย่างนี้เดี๋ยวอาตมามีลูกศิษย์อาตมาให้ รักษาฟรีด้วยนะ เดี๋ยวให้แนะนำให้ไปมาหาหมอพิสิทธิ์เดี๋ยวอาตมาจะให้เบอร์เบอร์โทรให้ เดี๋ยวฝากคนป่วยในนามของอาตมา แล้วก็โยมไปไม่ต้องเสียเงินนะ ดีไม่ดีหมอก็จะให้ค่ารถด้วยซ้ำไป เอางี้เดี๋ยวอาตมาให้โยมไว้สามหมื่นไปเก็บไว้สามหมื่น ไว้ดูแลแล้วก็เดี๋ยวให้เบอร์โทร นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์เบอร์โทรหมอ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากนะ เอามานี่เลยมานี่เลยมานี่เอามานี่เอาเอามอบมอบเลย เวลาไปรักษาเนี่ยฟรีนะอยู่ที่ปทุม
ครับ
ก็ก็คงจะไม่ไกลกันมาก นะปทุมกรุงเทพปทุมก็ ชั่วโมงกว่าๆก็ ลองดูก่อนว่า เผื่อบางทีถ้าเส้นผมบางภูเขาถ้าเขาเขาดัดได้นะเพราะหมอพิสิทธิ์เขาเขาเก่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเขาอาจจะจัดให้ ถ้า จริงๆมันมีสองเคสเคสแรกแต่เดี๋ยวเขาจับก็รู้แล้วว่ากระดูกหักไม่หักแตกไม่แตก แต่ถ้าถ้าจะให้ดีก็คือมีเอ็กซเรย์ไปก่อน เอ็กซเรย์ เราไปยอมจ่ายค่าเอ็กซเรย์เท่าไหร่ไม่รู้นะ พอเอ็กซเรย์เสร็จปั๊บก็เอาฟิล์มนั้นไปให้หมอหมอ หมอหมอพิสิทธิ์ดู เขาเขาจะรักษาเป็นแผนแผนแผนโบราณ แต่ว่าก็มีประยุกต์อยู่บ้าง เออ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีเบอร์อะไรใช่ไหมอ่า เอา อย่างนั้นเอาธรรมะไปฟังนะนี่นี่คือคู่มือของการฟัง นี่เบอร์โทรศัพท์ นะหมอพิสิทธิ์ หลังตลาดไทยอ่า อ้าวนี่วิทยุ หนังสืออ่านได้ไหม
อ่านได้ครับ
ได้นะ เลขหนึ่งธรรมะเช้าเลขสองธรรมะเย็นเลขสามบรรยายธรรมจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะ ปิดเปิดก็เหมือนวิทยุทั่วไปอ่ะรับไป ใช้กดรีโมทเอาหนึ่งสอง อ่ะงั้นโยมหนึ่งนาทีก่อนจบรายการ เอาเดี๋ยวเอา หุงข้าวกินเองไหม
ไม่ได้ห่วงครับ
ไม่ได้หุงงั้นข้าวไม่ต้องเอาไข่กับมาม่าพอนะกับปลากระป๋อง อโยมหนึ่งนาทีสุดท้าย โยมก็เห็นนะว่าบางคนสุขภาพดีๆแข็งแรงเนี่ย เรายังคิดว่าเรายัง ยังอยู่อีกนานไม่เป็นไร เรามองแต่อนาคต ว่าเราจะมีความสุข เราจะมีความสำเร็จ แต่อนาคต จริงๆ มันยังมาไม่ถึง แต่เราอยู่กับปัจจุบันทำไงให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน มีคุณค่ามีความดี ถ้าโยมทำตรงนี้ได้แต่มาว่า ชีวิตมันน่าอยู่ นะแต่อนาคตแต่มาเข้าใจ แต่ก็อย่าลืมว่าปัจจุบันมันยิ่งใหญ่กว่าอนาคตด้วยซ้ำไปก็ขอเจริญพรนะเอามาเอามาม่าเอาไข่มา อ่า เนี่ย เอ่อหมอน นี่ไว้เป็น กับข้าวข้าวต้มเอาส่งมาเลย ไม่ เขาไม่ได้หุงข้าว สงสัยมาเดี๋ยวภรรยาก็คงเอากับข้าวมาให้กินใส่ถุงมาให้ เพราะไปไปล้างถ้วยล้างชามก็น่าจะเอาข้าวแกงมาให้อ้าวสมควรเวลา เจริญพร เสื้อเสื้อเสื้อผ้ามันพอแล้ว